ฮะ
เอ้าโดนลัด
มัน ปาระเบิดใครปาระเบิดปาระเบิดไข่แล้วระเบิดไข่
มัน
เอ๊ะเมื่อกี้ระเบิด
คนละชื่อกันกับที่ยิงบี้อ่ะ
ทำไมน่ะ โอ้ไม่นะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะเราอุตส่าห์ได้แขนมาคนละข้าง เฮ้ยไม่เป็นไรนะ
เกลียดกระทะว่ะ
ทำไมอ่ะกระทะเขาไม่น่ารักหรอ
แล้วแม่งเป็นกระทะอัพด้วย
เป็นกระทะมีฮิวฟีดด้วยนะเว้ย เราไปวงเหลืองๆแหละเราไม่ต้องไปอะไรนะไอ้นั่นหรอก
Let's head to Outpost.
<laughs>
แล้วแต่ได้หมด
เราต้องใช้ลูกซองในการยิงซอมบี้เว้ย ไหนบักบี้บักบี้มานี่แล้ว
ไม่ปืนกลออลลี่ แค่ไปยืนมองหน้ามันเดินตี
เอา เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
ช่วยด้วย เฮ้ยอย่างโกง
เฮ้ย กูไม่ได้ยิงมึงกูขอโทษเดี๋ยวกูขอโทษ ยิงตัวเล็กกับตัวใหญ่เกิดพอดีไอเวน
แสดงมีคนคีย์บอร์ดเข้าวงนั้นนะ
บอดเยอะ
เมียน บอร์ดไฟฟ้าน่ะ
แสดงว่าโดนเจ้ากิน
ทำไมต้องโดนเจ้ากินไม่เข้าใจอันนี้วลีจากอะไรหรือ ยิงไม่โดนยิงไม่โดนตะโกนแตก ไว้แหกน็อกเลยกูสโมกสักลูกไหม ไม่สินะ เดินหาของบางอย่างตามศพอยู่ แต่ก็ยังไม่เจอ
Help!
นั่น
อุ้ย
อยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ ฉันกำลังเดินลงไปข้างล่างมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ ฉันเหาะขึ้นมาน่ะแล้วฉันก็ยิงมันไปตัวหนึ่งแล้วฉันก็โดนตี้จากฝั่งตรงข้ามยิง
อยู่มาละบนบ้าน จะให้เขียนทำไมไม่เอา
ไม่ใช้ละอันเนี้ย ไม่เอาแล้วเดี๋ยวทิ้ง
Thank you.
อยู่ชั้นล่างแล้วอะ
เที่ยววงมานี่หว่า
ใช่จะเข้าวงไหม
เข้า
Help!
อุ้ย
ทำไมเป็นอย่างนั้น
สะดุ้งหมด ไม่เป็นไร
อ่ะ
คนไทยเปล่าวะที่ยิง
ตายวงอยู่เนี่ย
ไม่ตายแกถึก มันตาย <laughs> มันล็อกวงมันล็อกวง
เอ้า
เย่ตายวงหมดเลย
ไอตายวงหมดมาเท่าไหร่นะแล้วฉันจะทำภารกิจนั้นได้ยังไงอ่ะฉันขาดเธอไม่ได้
เออขาดได้
เออ
เบื่อชีวิตกำลังจะเข้าเลข3ว่ะ อีกแค่ไม่กี่ปีเอง
อุ๊ยไอ้นั่นใคร ฉันทำไม่ได้อ่ะเธอ เขาน่ากลัวเกินไปอ่ะ แต่ฉันไม่เห็นตัวฉันได้ยินแต่เสียงปืน ตัวยูนามารุ ฉันทำไม่สำเร็จนะเลยฉันไม่ชอบเลยสิ่งนี้
อยู่ไหนอะเสียงปืน
มันมีแต่เสียงปืน แต่มันไม่เห็นตัว
ไม่เห็นจะมีรอยลูกปืนเลย
เมื่อกี้มันยิงตายไปแล้วเก็บไปหนึ่งไง
ตาเอเบบี้
อย่าพูดอย่างนั้นสิน่ากลัว วิโอ้ยตกใจหมา เหลือสองตัวแล้วอ่ะเขาต้องเป็นคนละตี้นะ เขาต้องยิงกันสักทีนะฉันกลัวน่ะ
ไม่เขาตีเดียวกัน
อุ้ย หนูนมาแล้วหนึ่ง ก้อนหินก้อนนั้น
ลุมอยู่
อุ้ยเขาตีเดียวกันจริงด้วยอ่ะทำไมอ่ะทำไมต้องโหดร้ายอย่างนั้นด้วยวะ
เนี่ยบอกว่าเขาตีเดียวกัน นะ เอาโชว์พลังฆ่ามัน
ไม่ได้
ด้วยหมัด
มันอยู่ไหนไม่รู้
<laughs> ต้นไม้ได้ยินเสียงอยู่แค่นั้นอะ
มองไม่เห็นตัว
ต้นไม้สักต้นหนึ่งอะ1 2 3นั่นไง
ว่าเหกมันคว้างระเบิดใส่
บอกแล้วต้นไม้สักต้น เฮ้ยแกทำได้แกทำได้
ทำไม่ได้
แกเอาหมัดอะไรมาเนี่ย
ถ้าไปโดนแล้วตายห่าเลยนะ
เนี่ยมันเจ็บมันเจ็บ
ขับหนีแม่งเลย มันคงงงเชื่ออะไรเนี่ย
แบบไหนวะ เฮ้ยมันต้องอยู่แก เออเนี่ยแกทำได้ มาแล้ว
เฮ้ยได้แล้ว
เออ บอกแล้วแกทำได้ไม่เชื่อฉัน
มาเต้นด้วยกันไหม
We're the best.
เดี๋ยว
Victory belongs to us.
ทำไมเรามีโคลาโล่อะ มันเป็นอย่างนี้เหรอทำไมเรามีคนละโล่อะ
ไม่รู้
เรามีคนละโล่
เห็นไหมทุกกำลังใจมิกิอยู่เสมอ
เย
โอ้
้ อ๋อรู้แล้วทำไมมีโล่สองอัน MVP จริงๆคือยุกิเว้ยแต่ดี้อ่ะคือคนที่รอดก็เลยได้โล่ไปด้วย เย้นัดปิดเกม
บอกแล้ว เพราะ item พิเศษอ่ะอันนั้นมันตีทีนึงมัน45 damage นะถ้าจำไม่ผิด
โอ้ศึกษาขนาดนั้นเลยอ่ะเนี่ย เฮ้ยอ่ะยูกิไม่อยากเล่นอีเวนต์ก็บอกนะจะเปลี่ยนให้ ได้สักที
ไม่ event drop ของเยอะดิ